ผมชวนท่านพิจารณาหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงองค์หนึ่งครับ องค์ที่ผมมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการพิจารณาพระหล่อโบราณ พระเนื้อทองเหลืองที่อยากให้ท่านได้ดูสำหรับเรื่องของการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ พบทองแดง หกสิบสี่จุดเจ็ดแปด สังกะสี สามสิบสามจุดสี่เก้า ตะกั่ว หนึ่งจุดสามหนึ่ง เหล็ก ศูนย์จุดสี่สี่ ดีบุก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นิกเกิล ศูนย์จุดสามสอง เน้นย้ำกับเปอร์เซ็นต์โลหะที่ตรวจพบ เราจะเห็นว่าพระเนื้อทองเหลืองมีเปอร์เซ็นต์เหล็กแทบทุกองค์ เพราะฉะนั้น ใครที่ตื่นเต้นกับเรื่องของแม่เหล็กดูดติด อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ เพียงแต่ผมเน้นย้ำว่าพระเนื้อทองเหลืองแทบจะทุกองค์ที่ผมตรวจสอบ มีเหล็กผสมทั้งสิ้น เพียงแต่พระที่มีเหล็กผสมสูงสูง อันนั้นพบได้น้อยมีไม่บ่อย สำหรับองค์นี้สิ่งที่อยากให้ท่านดูคือเรื่องของเม็ดกรวดเม็ดแร่ที่ผิวพระ อย่างนี้ครับ การที่เราขยายดู ผิวพระด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ ด้วยกล้องผ่านมือถือแบบนี้ เบื้องต้นน่าสนใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเราได้ขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่ที่ผิวเนี่ยสวยงามชัดเจน สำหรับ คนที่จะทำผิวพระให้มีเม็ดกรวดเม็ดแร่เนี่ย พูดถึงการทำการสร้างทำยากอยู่นะครับ ต้องจงใจอย่างไรท่านลองคิดดูว่าทำอย่างไรให้มีเม็ดกรวดเม็ดแร่ ติดอยู่ที่ผิวของ หุ่นเทียน แล้วเมื่อเราเผา เม็ดกรวดเม็ดแร่แบบนั้น ก็จะไหลออกมาจะลุกไหม้ไปกับขี้ผึ้ง ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เม็ดกรวดเม็ดแร่ที่เรา จงใจทำจะติดอยู่กับผิวพระ เพราะฉะนั้นองค์นี้เป็นตัวอย่างที่ผมอยากให้ดูว่าการที่จะพบเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สร้างอย่างไร สำหรับ หลายๆองค์หรือที่เห็นมาครับ จะมีลักษณะเป็นก้อนดำๆ เป็นนินดำๆ หรือในมุมของผมผมมองว่าเป็นแร่สะเก็ดดาว แร่สะเก็ดดาวพบมากทางภาคอีสาน เป็นก้อนๆนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีพูดถึงว่ามีขายกันใน แอปขายของออนไลน์ก็มีทุบให้แตกอะไรแบบนั้น แล้วก็มาใส่ผสม แต่การที่เราเห็นแบบนั้นท่านจะเห็นว่าค่อนข้างจงใจ เม็ดใหญ่ๆอยู่ที่ผิว แต่ องค์นี้สิ่งที่ผมอยากให้ท่านดูคือ สนิมทองแดงที่ผิว รูหรือโพรงในพระเนื้อทองเหลือง ซึ่งปกติเราเห็นไม่ค่อยบ่อย สิ่งปนเปื้อนสิ่งสกปรก ของ การหล่อโลหะ ท่านคิดว่าอะไรจะทำให้เกิดโพรงได้แบบนี้ พระองค์นี้จะเก่าจะแท้จะใช่หรือไม่ อันนั้นเราพิจารณาไปด้วยกัน เราหาเหตุผลในการมาพิสูจน์ในการทำให้มั่นใจว่าเป็นพระเก่าจริงๆ อันนั้นแยกไว้ครับ แต่จุดหนึ่งที่อยากให้ท่าน ดูให้ท่านพิจารณาไปคือ การทำการสร้างการหล่อพระ ให้ได้ผลออกมาแบบนี้ ท่านคิดว่าทำอย่างไรสร้างอย่างไร ผมขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ให้ท่านได้เห็นลักษณะของผิว ให้ท่านเห็นสาเห็นสนิม เห็นรูเห็นโพรงเห็นเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ ท่านเปรียบเทียบได้ การที่ท่านเปรียบเทียบได้ ท่านก็หาเหตุผลมาประกอบครับว่าเกิดอย่างไรสร้างอย่างไร เม็ดกรวดเม็ดแร่ที่เราเห็นมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก กระจายทั่วผิวพระ แล้วลักษณะการผุกร่อน ลักษณะของรอยตามุ้งที่เราเห็น มันจะแตกต่างกับ รอยตามุ้งยุคใหม่ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำกันได้ เพียงแต่ลักษณะตรงนั้นมันจะมีความเด่นชัด แล้วรอยตรงนั้นที่บอกว่าเป็นรอยตามุ้งเนี่ยครับ ลักษณะมันจะใกล้เคียงกัน มันจะเกิดขึ้นคล้ายๆกัน สำหรับองค์นี้สิ่งที่เราเห็นรอยมุ้งที่ที่เราเห็นเนี่ยครับ มันจะอยู่ทั่วไปหมด แล้วมันจะไม่ได้เห็นตลอดทั้งผิว มีบ้างไม่มีบ้าง เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดว่าวันนี้เราเปรียบเทียบได้ เปรียบเทียบทั้งผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ เปรียบเทียบทั้งการขยายดูผิวดูธรรมชาติ ดูองค์ประกอบความเก่าที่เราเอาไปใช้ เราเอามาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมีพระราคาแพง ท่านมั่นอกมั่นใจ ท่านอย่ากลัวการพิสูจน์ครับ พิสูจน์เปอร์เซ็นต์โลหะ ก็มีหลายที่หลายร้านที่เขารับยิงเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการยิงเปอร์เซ็นต์ท่านก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อ สอบถามผู้รู้ว่าผลของการยิงเปอร์เซ็นต์มันสะท้อนอะไรมันบอกอะไร บางครั้งบางคนอธิบายโดยขาดความรู้ขาดหลักการ บางทีมันก็ผิดเพี้ยนไป เมื่อท่านสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ท่านเข้ากล้องกำลังขยายสูง เพื่อดูองค์ประกอบความเก่า ดูสนิม ดูการผุกร่อน ดู ลักษณะของการทำการสร้างว่าเข้าข่ายการหล่อพระแบบโบราณหรือไม่ เป็นพระล้างผิวหรือไม่ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาหนักหน่วง หรือเป็นการผ่านการล้างมาหรือไม่ เราใช้ข้อมูลหลายๆด้านประกอบในการพิจารณา เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับแม่พิมพ์ เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เล่าขานกันมาโดยปราศจากข้อมูลสนับสนุน อย่างที่ผมพูดว่าวิทยาศาสตร์ เป็นการที่เรา มีข้อมูลเยอะๆมาเปรียบเทียบ ท่านเองหาข้อมูลเพิ่มเติมครับบางองค์เรื่องของการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยมันพูดได้ว่าฟันธงได้เลยว่าเป็นพระเก่าแน่นอนเพราะโลหะยุคใหม่กับ โลหะยุคเก่ามันแตกต่างกันเพียงแต่ถ้าเราพบเห็น หรือเราเจอกับผลการสแกนโลหะที่ไม่ได้สะท้อนลักษณะของโลหะที่ชัดเจนมากนักเราก็มาขยายดูองค์ประกอบความเก่าซึ่ง อย่างไรซะมันจะต้องมีอะไรที่สอดคล้องกันหรืออย่างน้อยมันต้องมีข้อมูลที่จะทำให้เราเชื่อได้ว่ามีความเก่าจริง มีองค์ประกอบที่ท่านมั่นใจได้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้ยุค ห้าจี แบบนี้การที่ท่านพูดว่าศึกษามาเยอะตำรามีเยอะท่านก็ต้องถามตัวเองแล้วครับว่ามันสอดคล้องกับข้อมูลยุคใหม่หรือไม่วันนี้เทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยเราเอามาใช้ถ้าเป็นพระเก่าจริงๆผมเชื่อว่าการพิสูจน์มันจะต้องไปในแนวทางที่สอดคล้องกัน หลายๆคนพยายามจะหักล้างหลายๆคนพยายามจะบอกว่าเทคโนโลยีมันใช้ไม่ได้ซึ่งผมเองมองว่า วันข้างหน้ายังไงมันต้องพัฒนามากกว่านี้ครับผมไม่คิดว่าท่านจะ หลีกหนีกับข้อมูลในยุคใหม่นี้ได้การที่ท่านจะส่งต่อพระเครื่องให้กับลูกหลานท่านโดยที่ท่านไม่ใช้เทคโนโลยีไม่ใช้ข้อมูลสมัยใหม่ผมก็คิดว่าวันข้างหน้าลูกหลานท่านอาจจะไม่เห็นคุณค่าหรือท้ายที่สุดเขาอาจจะตีเป็นพระเหมาไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นข้อมูลแบบนี้ผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจ เพิ่มเติมกับ การค้นคว้าหรือสอบถามผู้รู้ที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพระเครื่องแบบนี้ลองถามเขาดูเรื่องขององค์ประกอบความเก่าเรื่องของการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะว่ามันฟังได้มันรับรู้ได้แค่ไหนมันเชื่อถือได้แค่ไหนดีกว่าที่เราจะหลีกหนีมันหรือเราเพิกเฉยกับข้อมูลใหม่ ฝากข้อมูลแบบนี้ไว้นะครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ